ชันโรงเลี้ยงง่ายให้เงินล้าน รู้หรือไม่ชันโรงแมลงขนาดเล็กที่มีพฤติกรรมเก็บน้ำหวานจากดอกไม้และละอองเกสรมาใช้เป็นอาหารคล้ายผึ้งจะทำให้คุณมีรายได้นับล้านบาทต่อปี คุณวสันต์ภูผาผู้เลี้ยงชันโรงในพื้นที่ตำบลเหมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามบอกกับเราว่าการเลี้ยงชันโรงให้เงินล้านทำได้ไม่ยาก
เริ่มแรกคือเลี้ยงผึ้งครับ ลงทุนไป500,000 กว่า แต่นกที่นี่เยอะครับ เป็นนกประจำถิ่นกินผึ้งหมด ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอารังผึ้งนะทำอะไรก็มาทดลองต่อรังชันโรงเลี้ยงง่ายครับ ไม่ต้องดูแลเลย ไม่ต้องให้อาหาร ถ้าเป็นผึ้งนะครับ ช่วงไม่มีดอกไม้ไม่มี น้ำหวานต้องให้น้ำตาลทรายครับ แต่ถ้าชันโรงนี่คือว่าเราไม่ต้องให้อะไรเลยครับ แหล่งอาหารเขานะครับ คือเป็นเกสรครับ เกสรอะไรก็ได้ครับ อย่างการแยกรังนะครับ ก็จะต้องเอาของเขามีในรังแบบไหนเราต้องเอามาหมดนะครับ มีไข่อ่อน ไข่แก่ พร้อมทั้งอาหารก็ต้องเอามาให้ครบหมดเลยครับ เราสำคัญที่สุดคือว่าต้องเอาชัน รังเดิมของเขานะป้ายที่หน้ารังใหม่ครับ เพื่อว่าให้เขาได้กินครับ เขาถึงจะเข้ามาครับ อุปกรณ์ครับ ก็มีไอ้เหมือนเกียงโปสีนี่นะครับ แต่ว่าฝนให้มันให้หน้าบางหน่อย แล้วก็แช่น้ำร้อน เพราะถ้าไม่แช่น้ำร้อนนี่นะครับ เชื้อราจะเวลาเราแคะบางทีรังไหนมีเชื้อราก็จะติดเชื้อรามาด้วย เราแช่น้ำร้อนไปเลย วิธีการแยกขยายรังนะครับ แต่ละภาคแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันครับ อย่างของผมนี่คือจะแยกได้ทุกเดือนครับ เพราะว่าอาหารเราสมบูรณ์ เกสรเรามีเยอะ
ด้านช่องทางการตลาดชันโรงก็สร้างผลตอบแทนได้มากอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์เพื่อจำหน่าย น้ำหวานชันโรงที่เป็นที่นิยมของคนรักสุขภาพ
ที่เราจะได้มีรายได้พิเศษอีกก็คือว่าเราเอาไปให้เกษตรกรเช่า1รังนะครับ ก็คิดค่าจากชาวสวนมา 30 บาทต่อวันครับ บางแปลงที่เขามี ต้นไม้เยอะๆเขาก็เช่า100รัง 100รังนี้เราก็ได้วันละ 3,000 บาทครับ แล้วเราก็อย่างสมมติว่า10 วัน เราก็ได้มา 30,000 แล้วน้ำหวานก็เป็นของน้ำหวานที่อยู่ในรังนั้นก็จะเป็นของเรากลับมาด้วยครับ คือเกษตรกรจะได้ผลผลิตเพิ่ม จาก ผลไม้ครับการแปรรูปนะครับก็คือว่าก็มีน้ำผึ้งนี่ก็คือจะว่าจะบรรจุใส่ขวดเลย แล้วก็มี น้ำผึ้งแปรรูปก็คือเอาไปทำสบู่ครับ อย่างพอผลิตหรือชันยางไม้นี่ก็เอาไปทำยาหม่องครับ แต่ตามตลาดนี่ก็คือเขาก็จะสั่งซื้อครับ พวกชันนี่คือจะทำเครื่องสำอาง พวกวัตถุมงคลแล้วก็ดนตรีไทยครับ ลงทุนนะครับ ก็ลงทุนไม่มากครับ แค่กล่องนี้ก็ไม่เกิน100 บาทหลังไม้นะครับ แล้วเวลาใครพวกนี้ก็จะมาแยกขยายเองเพาะเองหมดครับตอนนี้มีเกษตรกรที่สั่งมาครับตอนนี้ 4,000 ฝรั่งครับที่ต้องเพาะขยายให้รายได้นะครับ บางเดือนนี่เราได้เป็นแสนครับ ถ้ารวมๆแล้วปีนึงก็ได้ล้านแน่นอนครับพวกนี้ถึงได้เรียกแมลงเงินล้านครับตอนนี้
แม้จะเห็นว่ารายรับที่ได้เป็นกอบเป็นกำและมาอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือน แต่กว่าที่คุณวสันต์จะประสบความสำเร็จในวันนี้ ต้องผ่านการลองผิดลองถูกนานกว่า 3 ปี ด้วยความไม่ย่อท้อและเห็นทุกความผิดพลาดเป็นโอกาส จึงทำให้ข้ามผ่านความผิดหวัง จนทำให้มีรายได้ที่ยั่งยืนอย่างทุกวันนี้